จ้าดาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ เจ เจ ตึกแดงนั่นเองค่ะ แม่ช่วยแปลงโฉมหนูหน่อย ให้เป็นแบบสาววินเทจใส่เสื้อวงแบบเท่ๆเอาเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นหนูมาก่อน
มึงมีงบเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งทำไมมึงไม่ชวนกูไปเดินปัฐวิกรณ์วะอีดอก มีตรงนั้นนะขายเสื้อวง ตัวละล้าน
ฮะล้านหนึ่ง
ร้านหนึ่ง
แล้วพี่มิกซื้อแพงสุดกี่บาท
แสนเดียว
แสนหนึ่งอะ
เอ้ยขอลื้อหน่อยนะ ไม่ซื้อก็ตั้ง status ด่าเอาอย่าด่ากันต่อหน้าเขิน เออมันต้องเรียกเสียดสีอ่ะ
ดูอยากดูแบบเป็น เดี๋ยวหนูใส่ตรงนี้แหละให้ดู
เออ
มาแก้ผ้าตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ หลังจากกลับมาจากอเมริกานะคะ เราก็อยากจะช้อปปิ้งนะคะ จะบอกก่อนว่าเกิดมาชาตินี้ไม่เคยไปเดินตึกแดงที่ เจ เจ เลย คนนู้นก็บอกคนนี้ก็บอกคนนู้นก็บอกว่าแบบเสื้อผ้าสวยมากเสื้อผ้าดีมากราคาดีมาก มีหรือดิฉันจะพลาดก็จะต้องไปช้อปปิ้งกันซะหน่อยนะคะ แต่น้องไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ เพราะแนนจะไปกับพี่มิกเฉลิมศรี ก็คือว่าพี่มิกเนี่ยเป็นเจ้าแม่ของมือสองเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าวงต่างๆนานาค่ะพี่มิกบอกว่าพี่มิกอะไปได้เสื้อเด็ดๆเดียมาจากที่ตึกแดงนี้ที่ เจ เจ นี้อะไรเงี้ยเยอะมาก เราต้องให้ผู้รู้อย่างเขาเนี่ยมาแนะนำเราหน่อย และอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะคะ พี่มิกเป็นสไตลิสต์มาก่อนนะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็จะให้พี่มิกแบบ mix and match เสื้อผ้าให้น้องแนนสักลุคสองลุคอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะแซ่บยั่วแบบยั่วเยา เป็นแบบงูของเขาอะไรก็แล้วแต่ละกันเออนั่นแหละเอาไปให้พี่มิกจัดการให้เราแต่ก่อนเลยนะคะ เราก็ต้องบำรุงผิวหน้าและก็ผิวตัวบำรุงจากภายในสู่ภายนอก อันนี้คือต้องมากระซิบบอกก่อนว่าผิวหน้าของแนนดีขึ้นมาก ทุกคนเห็นรอยสิวไหม สิวต่างๆนานาคือลดน้อยลงมากคือตอนที่แบบอยู่อเมริกาแล้วก็ช่วงกักตัวนะคะ เราก็จะมีสิวที่ขึ้นบริเวณหน้าพงหน้าผากหน้ากงหน้าแก้มคางเคิงคือแบบขึ้นทุกจุดเลยคือแต่ตอนนี้ก็คือแบบเหลือแต่เพียงรอยแดงเท่านั้นนะทุกคนหัวทรงหัวสิวของเราเนี่ยได้หายไปหมดแล้วคือแนนแบบ ดีใจมากเอาจริงนะแนนเข้าใจทุกคนที่เป็นสิวเลยแนนก็ทำการ search ต่างๆนานาว่าแบบจะมีอะไรที่จะทำให้สิวของเรามันหายเร็วขึ้นบ้าง คือแนนก็ไปเจอบทสัมภาษณ์ของพี่หมอพึ่งก่อนนะคะ คือพี่หมอพึ่งเนี่ยเขามีประสบการณ์ในด้านของผิวหนังเรื่องผิวพรรณต่างๆนะคะมากกว่า สิบห้า ปีเป็นผลิตภัณฑ์ของแพทย์สูตรแพทย์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ Dr.Awie CollaAc นั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นวิตามินบำรุงภายในสู่ภายนอกเรื่องของสิวโดยตรงเลยนะคะ ใครมีปัญหาสิวเนี่ยคือแนะนำด่วน
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวิตามินและอาหารเสริมที่ไม่ใช่ยานะคะ ไม่มี side effect หรือข้อพึงระวังแบบยา และไม่มีสารตกค้างสามารถทาน CollaAc ตัวเดียวลดสิวได้ทุกชนิดและทุกบริเวณของร่างกายด้วยนะคะ เขายังจะช่วยลดการทำงานของต่อมไขมัน การอักเสบของผิว และยังมี zinc and Actisafe ซึ่งมีส่วนสำคัญในการควบคุมความมันและการปรับสมดุลฮอร์โมน คือสาเหตุสำคัญมากๆ ที่ก่อเกิดสิวนั่นเองค่ะ บำรุงจากภายในเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาบำรุงที่ภายนอกกันด้วยนะคะ นั่นจะใช้เป็นตัวเซรั่มนี่ค่ะ AcneRepairSerum ค่ะ ผลิตภัณฑ์สูตรแพทย์โดยพี่หมอพึ่งเช่นกันนะคะ ชอบตรงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกนั่นเองค่ะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวเลย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองด้วยนะคะ สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นออร์แกนิกซิก้า สารเกาะป้องกันผิวและก็สมานแผลนั่นเองค่ะ และยังมี zinc พี ซี เอ ช่วยลดความมันและยังยับยั้งแบคทีเรียบอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้หยดเดียวเอาอยู่
ตัววิตามินนะคะสามารถทานเวลาไหนก็ได้นะคะ เพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวแนนชอบทานตอนเช้านะจ๊ะ อะแต่ตัวเซรั่มนะคะ ใช้เช้าและเย็นนะคะ เพื่อบำรุงผิวหน้านั่นเองค่ะ ชอบอีกแล้ว เพราะว่าอะไรซึมซาบไวมาก เลิศไปแต่งหน้าก่อนนะคะ จ้านาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เจเจตึกแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่กับคนนี้ พี่มิกซ์ เฉลิมศรีนะจ๊ะ แม่ช่วยแปลงโฉมหนูหน่อย ให้เป็นแบบสาววินเทจใส่เสื้อวงแบบเช็ดแช่อย่างที่แม่เป็นอะ
มึงมีงบเท่าไหร่
พันหนึ่ง
เอาเหอะอีแนน
ค่ะ
มึงจะใส่เสื้อวงพันหนึ่งเดี๋ยวก่อน ไม่ได้อีแนนเราต้องใส่ของที่มันแบบดูดีดูเก๋ดูอัปเกรด
อ่ะแล้วตอนนี้เท่าไหร่
สามหมื่นห้าอย่างเงี้ย
พี่มิกหนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะแต่เอาไง
ใส่ได้ ก็พันหนึ่งมึงไม่ต้องเสื้อวงเอาอย่างอื่นได้เสื้อฮาวายได้เสื้อลูกไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลย เอาเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นหนูมาก่อนเป็นแบบว่าพี่มิกแปลงโฉมให้หนูเลยมีจะ mix and match ให้ตัวหนูเป็นแบบไหนดี
พันหนึ่งทำไมมึงไม่ชวนกูไปเดินปัฐวิกรณ์วะอีดอก
เกินได้นิดหน่อยบวกลบห้าสิบ
อ๋อ โอเค
เริ่มจากไหนแม่
มาแล้วเราก็จะเอานี้นะคะสิบบาทเป็นลิ้นมังกร
ลิ้นมังกรทำไม
มาเดี๋ยวเราจะถักเป็นเกาะอกให้มึง
แม่เดี๋ยวมดกัด
ป่ะเดิน
เอาไหน อุ้ยเก๋จริงแม่
นี่ ใช่ร้านนี้เขาจะแบบ เอามาทำใหม่
อุ้ยเลิศ
ขอลองหน่อยนะจ๊ะ
อุ้ยเก๋เลยอะ แล้วนี้เป็นแบบ mini skirt อ๋อเขาทำเป็นแบบเอวยางยืดด้วยนะก็คือเผื่อคนหลายๆไซส์
อันนี้ก็จะเป็นเชิ้ตเขาทำเองใช่ป่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอาเชิ้ตมาทำอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบเสื้อเปิดหลังของคอ
อุ้ย มีผ้าโปโลผ้าโปโลก็หนาๆหน่อย
เอออันนี้ ใช่เนี่ยน่ารัก
อันนี้น่ารัก
อันนี้จะยืดได้เยอะกว่า
อุ้ยสีเหลืองน่ารัก
เอาสีเหลืองอ่ะสีเหลืองกับ match กับอะไรคะ
อันนี้น่ารัก ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นแมทเอา
อ่ะ มันเวอร์เนาะ
เออ ก็คือถ้าสมมติเราอยากได้ผู้ชายแบบวินเทจเนี้ยเราก็จะมาที่นี่
ของที่นี่มันเยอะมาก
อันนี้ไม่ได้เดินดูเสื้อนะเดินดูผู้ชายเพราะตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าถุงเท้าตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายขายมันจะหล่อฉันจะมาเดินตรงนี้เดินมาจีบหรือเปล่า รู้นะ เดินมาเหมือนจะขอเบอร์เอาไหม ไม่ต้องอายเอาไลน์ก็ได้
ตัวจริงนะพี่มิกอะ
ก็เขาเดินมาเหมือนชอบกู
โอเค
แป๊บนึงกูขอเดินรอบๆอ่ะ
พี่นัทบอกตลอดว่าสวยแพ้ไว พี่มิกเป็นคนเดียวที่จะได้ผู้ชายเยอะที่สุดในแก๊งฮิวหวีเพราะพี่มิกไวที่สุด ลายชนลายเหรอแม่
ลายเออเป็นลายไปเลย ตัวเองขอลื้อหน่อยนะ ไม่ซื้อก็ตั้ง status ด่าเอาอย่าด่ากันต่อหน้าเขิน
เท่ไม่เท่โหวตหน่อย ตาปิดไปแล้วข้างนึงเท่ไม่เท่เอาไง
กูเริ่มใหม่ได้ปะกูเกลียดอันนี้ละ
เหลือเอาไหนไปได้ไปต่อ
แต่จริงอันนี้ก็ match แล้วเนาะ
ใช่น่ารักแล้ว
งั้นซื้ออันนี้อันนี้เข็มขัดเนี่ยแถมได้ไหม
อ่ะ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
เก้าศูนย์ S underscore unique ค่ะ เก้าศูนย์ S underscore unique นะคะ
ตรงนั้นนะขายเสื้อวง ตัวละล้าน
ฮะล้านหนึ่ง
ร้านหนึ่ง
แล้วพี่มิกซื้อแพงสุดกี่บาท
แสนเดียว
แสนหนึ่งอะเสื้อยืดอะนะ
เออมีตัวหนึ่งตัดใจไม่ลงจริงอีดอกสองแสนเขาลดให้เหลือแสนแปดกูก็ยังกลืนน้ำลายอยู่
แสนแปด
มันขายได้อีแนน
ซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะ
ส่วนไปห้อยกางเกงหวานๆตรงนี้ให้กางเกงมันดูไม่เชย
เออ อ่าเอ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 าสองร้อยค่ะ
สองร้อย เออมันต้องเรียกเทียบสีอ่ะ
อยากดูอยากดูแบบเดี๋ยวหนูใส่ตรงนี้แหละให้ดู
เออ
มาแก้ผ้าตรงนี้แหละ เอา นะ
เออ
มึงถอดเลยไหมหมายถึงว่าไปห้อง นี่ไงเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวล่ะคือคนเรามันจะมีผัวได้ตลอดเวลาเนอะว่าบางทีผู้ชายเขาชอบผู้หญิงกล้าหาญเวลาเราแก้ผ้าอะไรตรงเนี้ยเขาดูแบบเอออยู่ง่ายชวนไปกางเต็นท์ได้ไม่ไม่ได้ต้องลำบากหาห้องนงห้องน้ำ
ต้นสมบูรณ์สมบัติ
เออขี้ในป่าใบไม้เช็ดได้
ถอดแล้ว เฮ้ยเก่งอ่ะเลิศอ่ะเสร็จแล้วนะพี่มิกร้อยเชือกอยู่ พี่มิกเป็นสไตลิสต์มากี่ปี
กูเหรอ ปีเดียว
อ่ะ
จับพลัดจับผลูดังก่อน เออเป็นเลย
อ๋อ พี่มิกเคยไปแบบไป mix ชุดสไตลิสต์เงี้ยให้เขาอะแล้วแบบจ้างไปแบบแปลกๆไหมแบบนิสัยแปลกๆอะ
มีคนเดียวเลย
ใคร
อีขวัญเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้
ทำไมอะเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
คือกูอ่ะเป็นสไตลิสต์กูบอกว่าอยากทำอะไรคะ นางบอกว่า พอดีว่าอยากถ่ายเป็นอ่อแฟชั่นนะคะคล้ายๆพรีเวดดิ้งแต่ไม่พรีเวดดิ้งนะเพราะไม่ได้อยากแต่งงานแต่เอาชุดแต่งงาน
งงอะ
งงกูก็เลยนี่เลยเอาชุดซินเดอเรลล่าไปให้ชอบมากปัญญาอ่อนด้วย
ทุกวันนี้ก็เลยเป็นเพื่อนกันเลย
เป็นเพื่อนกันเพราะมันไม่เต็ม ก็เดี๋ยวเราทำสายหลอก
อ่าอุ้ยสไตลิสต์ที่แท้เป็นการประยุกต์ประแยงอุ้ยน่ารักอ่ะซื้อสูทมาสี่ร้อยห้าสิบนะเนี่ย
เพราะว่ามัน ทำไมเราไม่ซื้อร้านสองร้อยมึงไม่บอกกูอ่ะกูขี้เกียจเดินแค่นั้นแหละมึงก็บอกเออพี่มิกเดินหน่อยแค่นั้นกูเดินให้แล้ว มึงไม่พูด
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเทียบแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าพอเป็นเสื้อผ้ามือสองราคามันก็จะย่อมเยาลงมา
ครับ
คือโดยปกติแล้วอะกางกงกางเกงหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นอีกราคานึงจะไปหาราคา rate แบบมือหนึ่งที่เป็นราคาแบบสี่ร้อยโดยเป็นสูทอะก็จะน้อยมากนะอันนี้ก็คือสูทที่แนนซื้อมาหรือจะเป็นเสื้อผ้าที่เขามาประยุกต์ประยังก็ให้ค่าแฟชั่นค่าคิดเขาหน่อยค่าตัดเย็บค่าวาง pattern ใหม่
แต่ร้านเนี้ยถูกที่สุดแล้วนะเอ้ยร้านพวกเนี้ยไม่ได้แพงสุดบนตึกแดงนะเพราะร้านที่แพงที่สุดอะไม่มา
ค่ะ เอาจริงเหรอ
ปิงปอง มึงเตรียมเลยรับมาสามสิบตัดคอปุ๊บอีดอกสองร้อยห้าสิบมาจริงอันนั้นอะ
คือต้องบอกนิดนึงว่าพอซื้อซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือว่ามางานวินเทจอะไรพวกนี้ก็คือแบบจะต้องเรื่องของไซส์อะอย่างเมื่อกี้จริงๆนะถูกใจกางเกงตัวเมื่อกี้เป็นอีกลายหนึ่งแต่ว่าเอวยี่สิบสี่อะให้ให้ใครใส่
ใช่เรื่องของไซส์
เราก็ต้องมานี่ก็คือพอเป็นเอวยี่สิบหกก็จะได้เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าง่ายว่าหนึ่งตัวหนึ่งไซส์ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคอันนี้เรียกว่าเนื้อคู่ ที่แท้ของคำว่าเนื้อคู่อุ๊ย
เออ
พี่หมี
ได้แล้วเก๋ๆดูทันสมัยขึ้น
อุ๊ย
อ่าติดติดกระดุมคออ่าใส่ไปเลย
สวยอ่ะ
ปึ๊บ
โอ้ย
เออน่ารัก เข็มขัดนิดนึง ถ้าสมมุติว่าวันไหนแบบกลัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเข็มขัดได้อะไรได้แบบนี้แต่นี้เราไม่ใส่เพราะว่าเราอยากให้โป๊ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับการเนรมิตน้องแนนนะคะกับเสื้อผ้าที่ตึกแดงเจเจกรีนนะคะวันนี้นะคะ เตรียมตัวทุกคนสนอพบชมรับฟังและก็พบกับแฟชั่นจากเมียพ่อค้าตึกแดงค่ะ อีแนนรู้สึกยังไงกับลุคนี้
ร้อน ไม่แต่ว่าแบบมีสูทก็ดูเก๋ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
เออเราเหนื่อยเราก็เอามาผูกเอวได้เออสูตรเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย สองร้อยร้อยหนึ่ง
อันนี้สองร้อย
เป็นพันสี่ห้าสิบ เออไม่แต่ว่ามันดีงามนะ
ดีงามมีแนนเมื่อความดูเป็นแฟชั่นก็เลยแบบอยากให้มีหลาย layer จริงๆอ่ะซื้อแค่เสื้อกางเกงพอแล้ว เห็นปะ
สวยแล้วอ่ะ
เออ
เอางี้นั่นก็ถือว่ามาเป็นแนะนำแหล่งช้อปปิ้งนะคะอีกหนึ่งที่เนาะเพิ่งมาครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจมากเสื้อผ้าสวยเยอะมากนะจ๊ะจริงๆก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เพราะว่าเขาก็มีตามร้านก็มีออนไลน์อะไรอย่างนี้นะสาววินเทจน่าจะรู้กันอยู่แล้วในวันนี้ขอบคุณพี่มิกนะคะ สายแวะมาเล่นกับน้องแนนคือตอนแรกจริงๆพี่มิกจะไปสักปาก
เออ
หนีไม่ยอมสักปากมาหาแนนแทน
ส่งเพราะเพราะว่าอะไรเนี่ยที่ตรงเนี้ยมันคือที่ของกู
เออ
แล้วกูเคยเดินแล้วกูสวยสุดแล้วพออีแนนมันมาเดินอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้ว
ต้องวางแข่ง
ต้องมากันไว้เออเพราะเดี๋ยวผู้ชายจะมองมึงแต่วันนี้กูเนรมิตมึงเหมือนมาก
เหมือนอะไร
เพราะเวลาแบบผู้ชายที่เขามาขายเสื้อวงอะเมียเขาแต่งตัวแบบนี้ทุกคนเลย
จริงเหรอ
เออ
อุ้ยสงสัยได้ผู้ชายกลับบ้านได้เลยอ่ะ พี่มิกกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวหนูเดินต่อเอง
ไปไหนกันแกไปด้วยได้ปะ
เฮ้ย เอาแล้วเหรอ
มีแฟนแล้วนะ
บอกแล้วว่าสวยแพ้ไว อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก็ subscribe คอมเมนต์มาม้อยบอกกันนะคะส่วนเรื่องของสิวไว้ใจ Dr.Awie นะคะดูสิ เลิศ
มึงยังไม่กลับหรออีสัตว์ตามกูมาไหมเนี่ย
พี่มิก อยากรู้พี่มิกซื้ออะไร
ก็ซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาอะไรแถวนี้มึงเอาไอ้นาเบลไหม
อ๋อ โอเคได้สิ
ทำอะไรมาหน้าใสวะเนี่ย
อุ้ยพี่มิก
กดสิวชัวร์หน้าเนียนเชียว
หน้าใสก็ทานวิตามินแล้วก็บำรุงด้วยเซรั่มของ Dr.Awie สิคะ
เห็นไหมกูว่าแล้วกูมาช่องมึงขายของตลอด
แต่หน้าใสจริงนะ